จะทำ ad ทั้งทีก็คิดไม่ออกนะคะ วันนี้เนี่ยบีจะมาแชร์เทคนิคที่ทำให้คุณนั้นสามารถคิด content ได้แบบไม่มีวันตันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบูบีที่ The Graph อีกแล้วนะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe นะคะ วันนี้นะคะบีก็จะมาสอนทุกคนนะคะ ไปดู ad ของเพื่อนๆกันเนาะว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยเขาใช้ ad แบบไหนนะคะ รวมถึง content ต่างๆเนี่ยทำไมเขาถึงมียอดขายที่ดีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราไป search Google นะคะเพื่อนๆ พิมพ์คำนี้นะคะคำว่า ad library นะคะ ad library นะคะจำไว้ให้ดีนะทุกคน ad library นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราคลิกตรงนี้ไปเลยนะคะ ad library ของ Facebook นะคะทุกคนของ Facebook นะย้ำเตือนนะคะของ Facebook เราจะมาดูกันนะคะว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยเขาใช้ content แบบไหนในการยิง ad กันบ้างนะคะ เรามาดูด้วยกันนะคะ ให้เลือกหมวดหมู่โฆษณาเป็นโฆษณาทั้งหมดนะคะ เช่นอ่ะมีตัวยกตัวอย่างนะคะ บางคนอาจจะขายคอลลาเจนนะ คอลลาเจนเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆนะคะ แล้วก็คนมักจะซื้อเนาะ แต่ว่าก็มีมีคู่แข่งเยอะพอสมควรนะคะ แล้วแต่ว่าเราเนี่ยทำแบรนด์ประมาณไหนนะอ่ะเรา search คำว่าคอลลาเจนปุ๊บนะคะทุกคน มันเป็นเทคนิคที่ง่ายที่สุดนะคะ เวลาที่บีจะทำ content ยิง ad เนี่ย บีจะมาดูไอเดียพวกนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราคิดมันไม่ออกใช่ไหมคะ มันคิดไม่ออก มันตัน มันแบบ no idea นะคะ เราก็จะมาดูของเพื่อนๆกันเนาะ เพื่อเราจะต่อยอดได้นะคะ ไม่แนะนำให้ copy นะคะทุกคน เพราะว่าถ้าวันนี้เราใช้ content ที่เหมือนกับเพื่อนๆเนี่ย Facebook เขาก็รู้นะคะ แล้วก็อย่างคะแนนของเพจเราเนี่ยก็จะไม่ค่อย work นะคะ ที่ดีที่สุดก็คือ content ที่สดและใหม่นะคะ อันนี้จะทำให้ ad เราปังนะคะทุกคนอ่ะเรามาดูกันนะคะ เช่นตัวอย่างคอลลาเจนใช่ไหมคะเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีหลายแบรนด์นะคะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้ ตัวไหนกันบ้างนะคะ รูปภาพเป็นแบบไหน แคปชั่นเป็นแบบไหน เพื่อนๆสามารถมาดูไอเดียตัวนี้นะคะ แล้วก็ไปปรับทำ content ของท่านได้นะคะ ดูตัวอย่างนะคะว่าเพจต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ บางทีก็ใช้คนหรือว่าการชงต่างๆเนาะ อย่างคอลลาเจนเนี่ยค่อนข้างที่จะมี คนประมูลเยอะเนาะ ก็คือเนื่องจากมีคนขายเยอะใช่ไหมคะ ก็จะเป็นตัวที่ ราคาโฆษณาบางครั้งก็แพงเหมือนกันนะคะ มันขึ้นอยู่กับตัวสินค้าด้วยเนาะ แต่บางคนก็ขายในตัวที่ไม่มีคู่แข่ง อันนี้ก็จะ มีราคา ad ที่ถูกลงนะคะ แล้วแต่เราเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียคอลลาเจนนะคะ หรือว่าช่วงนี้นะคะที่ฮิตๆหน่อยก็คือเช่น ฟ้าทลายโจรใช่ไหมคะทุกคนอ่ะทุกคนอยากพิมพ์เกี่ยวกับอะไร หรือว่าวันนี้ถ้าเราจะขายสินค้าสักตัวหนึ่งนะคะ เราอาจจะลองมาพิมพ์ก่อนก็ได้นะว่ามีคนขายไหม มีคู่แข่งเยอะหรือเปล่านะคะ มีคนเล่นตลาดนี้เยอะไหมอะไรเงี้ย ก็เป็นไอเดียให้เราได้นะคะทุกคน หลังจากที่เรา search นะคะ ก็จะมี ad ต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ เพื่อนๆเราสามารถมาดูไอเดียได้เนาะ เทคนิคการถ่ายภาพนะคะ รวมถึงการทำ content แคปชั่นต่างๆนะคะ ซึ่งเราต้องเอาไปต่อยอดนะคะ เหมือนที่บีบอกว่าอย่า copy ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่า Facebook เขาตรวจจับได้ แล้วก็จะทำให้คุณภาพของแอดเรานั้นด้อยลงไปนะคะ ที่ดีที่สุดก็คือต้อง content เนี่ยต้องเป็นสิ่งที่สดใหม่ ภาพก็ต้องสดใหม่นะคะ อันนี้ถึงจะมีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ เวลาที่ยิงแอดนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งดีกว่านะที่บีอยากลองหาดูเช่นโรคนอนไม่หลับใช่ไหมคะ เราจะมาดูกันเนาะว่าการแก้ปัญหาโรคนอนไม่หลับนะคะ จะมีตัว Product ไหนบ้างนะคะ ที่คนเขาผลิตกันเนาะ มีสินค้าตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ นอนไม่หลับนะเนี่ยก็จะมี Product หลากหลายมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ นอนไม่หลับใช่ไหมคะ เนี่ยจะเป็น Product ต่างๆเนาะ เราสามารถมาดูไอเดียได้นะคะทุกคน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้ใครที่ตันกับการยิงแอดนะคะ หรือว่าคิด content ไม่ออกนะ ลองเอาเทคนิคนี้ที่บีแชร์ไปใช้ดูนะคะ หากใครที่ชอบคลิปการตลาดดีๆแบบนี้ที่บีมาแชร์นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe and กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ